หอมๆ smooth ละมุนน่ากินต้องยกให้เมนูนี้เลยครับแมคเคียอาโต้ลาวาอัลมอนด์หรือว่าเมนูคาราเมลแมคเคียอาโต้ปั่นนะครับ สีสัน smooth ละมุนหอมๆน่ากินมากๆเลยครับ วันนี้เราทำ2แก้วพร้อมกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามา top ด้วยวิปปิ้งครีมแบบเน้นๆเลยนะครับ สีสันสวยงามน่ากินมากๆเลยครับทุกคนเมนูนี้ อันนี้คือเมนูกาแฟนะครับ หรือว่าเมนูคาราเมลแมคเคียอาโต้นะครับ กดลงไปเลยครับ น่ากินมากๆทุกคนหอมๆเลยครับ เมนูนี้เหมาะกับอากาศร้อนๆบ้านเรามากเลยครับ น่ากินมากๆทุกคน หลังจากนั้นก็มา top ด้วยเมล็ดอัลมอนด์สไลด์นะครับ อันนี้คือเมนูแมคเคียอาโต้ลาวาอัลมอนด์นะครับทุกคน สีสันน่ากินมากๆ หลังจากนั้นก็ top ด้วยคาราเมลซอสนะครับ ข้างบนราดลงไปเลยครับ smooth ละมุนมากๆหอมๆเลยครับ เมนูนี้ สีสันสวยงามน่ากินมากๆเลยครับ ราดลงไปเลยครับ หลังจากนั้นก็ราดด้วยน้ำกาแฟข้างบนอีกทีหนึ่งนะครับ แก้วนี้ก็ราดลงไปเลยครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ กับเมนูคาราเมลแมคเคียอาโต้ลาวาอัลมอนด์นะครับ